อิมินา สักกาเรนะ พุทธังปูเชมิ อิมินา สักกาเรนะ ธัมมังปูเชมิ อิมินา สักกาเรนะ สังฆังปูเชมิ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภควา พุทธังภควันตังอภิวาเทมิ
พุทโธเมนาโถพุทธังชีวิตังยาวนิพพานังสรณังคัจฉามิ
สวากขาโตภควตาธัมโม ธัมมังนัมสสามิ
ธัมโมเมนาโถธัมมังชีวิตังยาวนิพพานังสรณังคัจฉามิ
สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมามิ
สังโฆเมนาโถสังฆังชีวิตังยาวนิพพานังสรณังคัจฉามิ
มะยัง ภันเตวิสุงวิสุงรักขณัตถายะ ติสรเนนะสหปัญจศีลานิยาจามะ ทุติยัมปิมะยัง ภันเตวิสุงวิสุงรักขณัตถายะ ติสรเนนะสหปัญจศีลานิยาจามะ ตติยัมปิมะยัง ภันเตวิสุงวิสุงรักขณัตถายะ ติสรเนนะสหปัญจศีลานิยาจามะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 พุทธังสรณังคัจฉามิ ธัมมังสรณังคัจฉามิ สังฆังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ ติสรณคมนังนิธิตัง ปาณาติปาตาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ อทินนาทานา เวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ กาเมสุมิจฉาจารา เวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ มุสาวาทา เวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ สุราเมรยะมัชฌะปมาทฐานา เวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ อิมานิปัญจสิกขาปทานิสีเรนะสุขติงยันติ สีเรนะโภคสัมปทา สีเรนะนิพุติงยันติ ทัสมาสีรังวิโสทะเย นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ อิติปิโสภะคะวาอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชชาจรณะสัมปันโนสุคโตโรกวิทูอนุตตโรปริสธัมมสารถิสัทธาเทวมนุสสานัง พุทโธภควาติ สวากขาโตภควตาธัมโมสันทิติโกอากาลิโกเอหิปัสสิโกโอปนยิโกปัจจตังเวทิตาโพวินยูหิติ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆชุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ ญายปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆสามีจิปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆยติทังจัตตาริปุริสยุคานิอัฏฐปุริสปุคลา เอสะภควโตสาวกสังโฆอาหุไนโยปาหุไนโยทักขิไนโยอัญชรีกรณิโยอนุตตรังปุญญเขตังโลกัสสาติ พาหุงสหัสมภินิมิตสาวุทันตังครีเมครังอุติตโคลัตเสนมารังทานาทิธรรมวิธินาชิตวามุนินโท ตันเตชะสาภวตุเมชเยมังคารานิมาราติเลกมปิยุติจสัพปรติงโครัมปนารวกมะขมคัตยาคังคันติสุตันตวิธินาชิตวามุนินโท ตันเตชะสาภวตุเมชยมังคลานิ นาราคิริงกชวรังอติมัตตภูตัง ทาวาคิจักมัสนีวสุธาลุนันตังเมตัมปุเสกวิธินาชิตวามุนินโทตันเตจะสาภวตุเมชยมังคารานิ อุคิตคาคมติหาทรุธาลุนันตังทาวันติโยจนบัทังคุริมารวันตังอิทิปิสังกตมโนจิตวามุนินโท ตันเตจะสาภวตุเมชยมังคารานิ กัตวานกัตถมุทรังอิวคัพพินียาจินจายทุตถวจนังชนกายมาเชสันเตนะโสมวิธินาชิตวามุนินโทตันเตจะสาภวตุเมชยมังคารานิ สัจจังวิหายมติสาจกวาทเกตุงวาทาพิโรปิตมนังอติอันทภูตังปัญญาปฏิปัจจริโตจิตวามุนินโทตันเตจะสาภวตุเมชยมังคารานิ นันโทปนันทปุจคังวิปุทังมหิทิงปุตเตนะเถระปุจเกนะธมาปยันโตอิทูปเทสวิตินาชิตวามุนินโทตันเตจะสาภวตุเมชยมังคารานิ ทุกหาทิติปุจเกนะสุตตหาทังพระมังวิสุทธิจุติมิติปกาพิธานังญาณาคาเทนวิตินาชิตวามุนินโทตันเตจะสาภวตุเมชยมังคารานิ เอตาปิพุทธยมังคราตกาทายโยวาจโนทินทิเนสรเตมตันทิหิตวานะเนกวิวิธานยุปัตตวนิโมกังสุขังอติกเมยนโรสปัญโย มหาการุณิโกนาโถหิตายสัพปปานินางปุเรตวาปารมีสัพปปโตสัมโพธิมุตตมังเอตินสัจวัชเชนะโหตุเมจยมังครัง ชยันโตโพธิยาโมเรสกยานันทิวัตโนเอวังตวังวิจโยโหหิชยาสุชมังคะเรอปราชิตปัลลังเกสีเสปตวิโปคะเรอภิเสเกอาคัปปโตปโมตติสุนัขตังสุมังคารังสุปปาตังสุโหติตังสุกโนสุมโหโทจตุจิตพามรจาริสุปทักขินังกายกัมมังวาจากัมมังปทักขินังปทักขินังมโนกัมมังเวนติสิเตปทักขินาปทักขินกัตตวานตรพันเทปทักขิเนภวตุสัพพมังคลังลักขันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนัสถาโสธีภวันตุเมภวตุสัพพมังคลังลักขันตุสัพพเทวตา สัพพธัมมานุภาเวนัสถาโสธีภวันตุเมภวตุสัพพมังคลังลักขันตุสัพพเทวตา สัพพสังฆานุภาเวนัสถาโสธีภวันตุเม อหังสุขิโตโหมิก็ให้ข้าพเจ้าจงมีความสุขอหังนิดุโกโหมิก็ให้ข้าพเจ้าจงปราศจากความทุกข์อหังอเวโรโหมิก็ให้ข้าพเจ้าจงปราศจากเวร อหังอภยปโชโหมิก็ให้ข้าพเจ้าจงปราศจากความลำบากอหังอนิโคโหมิก็ให้ข้าพเจ้าปราศจากอุปสรรคสุขีอัตตังปรหารามิ ก็ให้ข้าพเจ้ามีความสุขกายสุขใจรักษาตนให้พ้นจากทุกข์ภัยทั้งสิ้นเถิด สัพเพสัตตาสัตว์ทั้งหลายที่เป็นเพื่อนทุกข์แก่เจ็บตายด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้นอเวราโหนตุจงเป็นสุขเป็นสุขเธอจะได้มีเวรซึ่งกันและกันเลย อัปยาปจาโหนตุจงเป็นสุขเป็นสุขเธอจะได้ปฏิบัติเบียนซึ่งกันและกันเลยอนิคาโหนตุจะมีความสุขจะได้มีความทุกข์กายทุกข์ใจเลยสุขีอัตนังปริหารันตุจะมีความสุขกายสุขใจรักษาตนให้พ้นจากทุกข์ภัยทั้งสิ้นเถิด เดชะข้าขอตั้งจิตอุทิศผลบุญกุศลนี้แผ่ไปให้ไพศาล ถึงบิดามารดาคุณครูอุปชฌาย์และอาจารย์ทั้งลูกหลานญาติมิตรสนิทกันคนที่เคยร่วมทำงานกันทั้งหลายจงมีส่วนได้ในกุศลผลของฉัน ทั้งเจ้ากรรมนายเวรและเทวันขอให้ท่านได้กุศลผลนี้เถิด